ข้อมูลดี ชี้เป้า เข้าแผน บริหารด้วยแก่นชีวิต ติดตามแก้ไขปัญหา พัฒนาคุณภาพชีวิต TPMap คือระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า โดยมีดัชนีความยากจนหลายมิติ หรือดัชนี MPI ที่พิจารณาจาก 5 มิติได้แก่ ด้านสุขภาพ ด้านความเป็นอยู่ ด้านการศึกษา ด้านรายได้ และด้านการเข้าถึงบริการรัฐ ทำให้สามารถตอบคำถามได้อย่างชัดเจนว่า คนจนอยู่ที่ไหน ปัญหาของคนจนคืออะไร และจะแก้ไขปัญหาคนจนอย่างยั่งยืนได้อย่างไร จังหวัดลำพูนได้ดำเนินการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2567 ตามแนวคิด ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเพื่อลำพูน แก้จน สร้างคน สร้างสุข โดยมีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 427 ครัวเรือนใน 3 มิติประกอบด้วย 1. มิติด้านความเป็นอยู่จำนวน 46 ครัวเรือน 2. มิติด้านการศึกษาจำนวน 157 ครัวเรือน 3. มิติด้านรายได้จำนวน 235 ครัวเรือน โดยมีกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานได้แก่ คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ หรือ สจพอ ทีมปฏิบัติการตำบล ทีมพี่เลี้ยง โดยมีคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดลำพูน ให้การสนับสนุนการดำเนินงาน ส่งผลให้ทุกครัวเรือนได้รับการติดตาม เยี่ยมเยียน สนับสนุน ให้สามารถอยู่รอด พอเพียง และนำไปสู่ความยั่งยืน ไม่กลับไปประสบปัญหาเดิมซ้ำอีก โดยจังหวัดลำพูนมีนโยบายแก้ไขปัญหาความยากจนทุกมิติ ด้วยการบูรณาการความช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ แก้ไขปัญหาของแต่ละครัวเรือน มีความต้องการที่แตกต่างกันไป จากข้อมูลในระบบ TPMap ทำให้ทราบถึงบางครัวเรือน มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ บางครัวเรือนมีวัยแรงงานอาศัยอยู่ ดังนั้นการแก้ปัญหาแต่ละมิติจึงมีแนวทางการช่วยเหลือที่แตกต่างกันออกไป เช่น มิติด้านรายได้ ในครัวเรือนที่มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ จะเสริมอาชีพผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มรายได้ หรือในครัวเรือนที่มีวัยแรงงาน จะมีการพัฒนาฝีมือแรงงาน รวมทั้งส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ รวมถึงลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครัวเรือน มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ถุงยางชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่ ให้ความช่วยเหลือโดยการซ่อม สร้างบ้าน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเหล่ากาชาดจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด คณะสงฆ์จังหวัดลำพูน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มิติด้านการศึกษา ให้ความช่วยเหลือโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับอำเภอ จัดหลักสูตรการสอนการเขียนอ่านภาษาไทยและคิดเลขอย่างง่ายให้กับครัวเรือน โดยมอบหมายครูอาสาลงพื้นที่เข้าไปจัดการเรียนรู้ในชุมชน และนำกลุ่มเป้าหมายเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนตามอัธยาศัย หรือการเรียนรู้นอกระบบ จากข้อมูล TPMap ช่วยทำให้จังหวัดลำพูนสามารถวิเคราะห์ปัญหาที่แท้จริงได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็นมากขึ้น นำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาครัวเรือนเป้าหมายได้ครบทุกครัวเรือน ตามแนวคิด ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเพื่อลำพูน แก้จน สร้างคน สร้างสุข